สวัสดีครับ ชี้ชัดหมัดมวย by แซมซั่นมวยมัน วันนี้เราก็จะพากันไปดูในศึกมวยมันสนั่นเมือง ประจำวันอังคารที่ 18 กุมภาพันธ์ 2568 ณ เวทีมวยนานาชาติรังสิตเริ่มชกกันตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปถ่ายทอดสดผ่านช่อง True for You กด 24 นะครับ โดยทั้งหมดนะครับผมวันนี้แซมซั่นก็จะหยิบยกมาเพียง 4 คู่เท่านั้น 4 คู่เน้นๆ 4 คู่เด็ดๆ 4 คู่จังๆ เพื่อให้พี่ๆน้องๆได้มีข้อมูลไปประกอบการตัดสินใจในการเชียร์ แล้วก็สำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่มีกลุ่มเชียร์มวยแซมซั่นขอฝากไว้ด้วยนะครับ กลุ่มมวยหูรู้ข้อมูลชี้ตัวเล่นเน้นกำไร สั้นกระชับฉับไวเสมือนได้ไปเชียร์อยู่ที่ขอบเวทีทันทุกเหตุการณ์ชำนาญทุกพื้นที่ก็อย่าลืมแอดกันไปได้เลยนะครับผมที่ SMS 99 อย่าลืม at sign ด้านหน้า หรือคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างแซมซั่นกับปักหมุดเอาไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเพื่อไม่เป็นการที่เสียเวลานะครับผมเดี๋ยวแซมซั่นก็จะพากันไปดูในคู่แรกกันต่อเลย คู่ที่1นะครับผมแซมซั่นก็จะพากันไปดูในคู่ระหว่างวันชนะมราชภัฏจอมบึงปะทะกับ Power Bank ชอโชคอนันต์ไฟนอลปะทะกันในพิกัด 105 ปอนด์ สำหรับฝ่ายแดงนะครับผมเจ้าวันชนะมราชภัฏจอมบึง วันนี้มาตามพิกัดน้ำหนักเลย อายุ 21 ปีสูง 170 เซนติเมตรมาจากชัยภูมิ ชกมาแล้วไม่ต่ำกว่า 40 จนถึง 50 ไฟซ้อมอยู่ที่ค่ายมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง น้ำหนักปล่อยๆของเขาก็อยู่ที่ประมาณ 50 กิโลกรัม สำหรับเจ้าวันชนะกางเกงสีแดง แกเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือ ครบเครื่องดักเตะขวาต่อยขวาขวางหน้าดันแทงแรงไปไม่หมดไม่ยุ่งไม่ง่ายด้วยนะครับผม IQ มวยดีกว่าแน่นอน ต้นยกไม่หล่นก่อนนี้ไปปลายท้ายยกได้ลุ้นตลอด 3 ไฟหลังที่แกขึ้นชกเอาไว้แกก็ชนะมา 2 ไฟแพ้เพียง 1 ไฟเท่านั้นนะครับผม แล้ววันนี้นะครับเขาก็ต้องมาเจอกับ Power Bank ชอโชคอนันต์ไฟนอลสำหรับเจ้า Power Bank วันนี้มาลดไป 1.7 ปอนด์อายุ 19 ปี สูง 177 เซนติเมตรมาจากอุบลราชธานี ชกมาแล้วไม่ต่ำกว่า 10 จนถึง 13 ไฟซ้อมอยู่ที่ค่ายแสงมรกตน้ำหนักไปปล่อยของเขาก็อยู่ที่ประมาณ 50 กิโลกรัมสำหรับเจ้า Power Bank ชอโชคอนันต์กางเกงสีน้ำเงิน แกเป็นมวยขวา แกเป็นมวยบู๊ทรหดอดทนเลยนะครับผมเดินติดประชิดตัวตลอดเลยอะขยันออกขยันโต้ขยันทำด้วย เชิงมวยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่หัวจิตหัวใจใหญ่เกินร้อยแน่นอน โดนยังไงทอนไปอย่างนั้นนะครับผม3ไฟหลังตั้งแต่ที่แกเข้ามาชกเอาไว้ในเมืองกรุง แกยังไม่แพ้ใครมาเลย3ไฟหลังชนะมาทั้ง3ไฟเลยนะครับผมก็ต้องมาดูกันเลยครับผมว่าไฟนี้เขาจะทำสถิติชนะกันติดต่อกันเป็นไฟที่4ได้หรือไม่ ทั้งคู่เคยเจอกันมาแล้วนะครับผมเป็นทางด้านของมุมน้ำเงินที่เบียดเอาชนะคะแนนไปได้ในช่วงท้ายๆปลายยก วันนั้นมุมแดงต่อน้ำหนักให้มุมน้ำเงิน1ปอนด์ด้วย วันนี้มาชกกันในพิกัดที่น้ำหนักเท่ากัน ก็ต้องมาดูกันเลยครับผมว่ามุมแดงแกจะแก้เกมมาได้ดีขนาดไหน ทัศนะสำหรับคู่นี้นะครับมองไปมองมาส่วนตัวของผมนะ ผมก็ยังออกชอบไปทาง มุมน้ำเงินมากกว่าอยู่ดี คู่นี้ผมยังออกชอบไปที่ลูกบู๊ทรหดอดทนของเจ้ามุมน้ำเงินมากกว่า ต้นยกผมมองแล้วว่าน่าจะดูอึดอัดนิดหน่อยเพราะว่าฝีไม้ลายมือไอ้แดงมันก็จะดูดีเลยอะแต่บทเบียดเสียดสีกันไป ผมก็ยังมองว่าลูกใหญ่ลูกลอยของมุมน้ำเงินน่าจะได้เปรียบนะครับผมเปิดหัวคู่แรกของรายการยังไงก็ขอออกเชียร์ไปทางเจ้า Power Bank มากกว่าแล้วกัน คู่นี้เกาะติดคิดตังแน่นอน ไปต่อกันที่คู่ที่ 2 นะครับผมก็จะพากันไปดูในคู่ระหว่างปราบศึกศิษย์แก้วประพลปะทะกับเจนภพ ม.ราชภัฏจอมบึงปะทะกันในพิกัด 136 ปอนด์สำหรับฝ่ายแดงนะครับผมเจ้าปราบศึกวันนี้มาขาดไป 0.5 ปอนด์อายุ 20 ปี สูง 165 เซนติเมตรมาจากอุบลราชธานีชกมาแล้วไม่ต่ำกว่า 30 จนถึง 40 ไฟต์ซ้อมอยู่ที่ค่ายศิษย์แก้วประพลน้ำหนักปล่อยๆของเขาก็อยู่ที่ประมาณ 68 กิโลกรัมสำหรับเจ้าปราบศึกศิษย์แก้วประพลกางเกงสีแดงแกเป็นมวยขวาแกเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องประเภทบูได้ถอยเป็นวงในเข่าเหนียวแน่นเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้ประเภทเดินเปิดเกมเดินหน้าท้าดวลชวนทะเลาะตลอดเตะหนักต่อยแรงทุกลูกเลยอะแกมีอาวุธที่หนักแรงสม่ำเสมอเลยนะครับผมสำหรับเจ้าปราบศึก3ไฟต์หลังที่แกขึ้นชกเอาไว้แกก็ทำฟอร์มเอาไว้ได้ค่อนข้างที่จะดีเลยชนะมา2ไฟต์แพ้เพียง1ไฟต์เท่านั้นนะครับผมสำหรับเจ้าปราบศึกศิษย์แก้วประพลแล้ววันนี้นะครับผมเขาก็ต้องมาเจอกับเจนภพ ม.ราชภัฏจอมบึงสำหรับเจ้าเจนภพนะครับผมวันนี้มาขาดไป 0.3 ปอนด์อายุ 21 ปี สูง 175 เซนติเมตรมาจากกำแพงเพชรชกมาแล้วไม่ต่ำกว่า 60 จนถึง 70 ไฟต์ซ้อมอยู่ที่ค่ายม.ราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงจังหวัดราชบุรีน้ำหนักปล่อยๆของเขาก็อยู่ที่ประมาณ 70 กิโลกรัมสำหรับเจ้าเจนภพ ม.ราชภัฏจอมบึงกางเกงสีน้ำเงินแกเป็นมวยขวาแกเป็นมวยเข่าสูงยาวเข่าดีเลยนะครับผมแกเป็นมวยเข่าอาชีพประเภทดักสาดแข้งดักเสียบดักแทงวงในไล่แขนแทงเข่าได้ดีเลยเหลี่ยมเชิงไม่ธรรมดาแรงปลายท้ายยกไม่หมดไม่ยุบง่ายๆด้วยนะครับผมสำหรับเจ้าเจนภพโดนยังไงทอนไปอย่างนั้นเดินติดประชิดตัวตลอดเลยอะ3ไฟต์หลังที่แกขึ้นชกเอาไว้แกก็ทำฟอร์มเอาไว้ได้ค่อนข้างที่จะดีชนะมา2ไฟต์แพ้เพียง1ไฟต์เท่านั้นนะครับผมสำหรับเจ้าเจนภพ ม.ราชภัฏจอมบึงแล้วทัศนะสำหรับคู่นี้นะครับผมส่วนตัวของผมนะมองไปมองมาผมก็ยังออกชอบไปทาง มุมน้ำเงินมากกว่าอยู่ดีคู่นี้เมื่อเช้าผมดูร่างกายช่วงชกน้ำเงินมันจะดูดีกว่าเยอะเลยอะวันนี้มาได้เปรียบเรื่องความใหญ่ความลอยด้วยประสบการณ์การผ่านมวยก็ดูเหมือนว่าจะไม่เป็นรองเลยนะครับผมสำหรับมุมน้ำเงินต้นยกหากไม่หล่นก่อนท้ายๆปลายยกบทเบียดเสียสีกันไปน่าจะเบียดเอาชนะคะแนนไปได้คู่ที่2ของรายการนะครับผมยังไงผมก็ขอออกชอบไปทางมุมน้ำเงินมากกว่าแล้วกันคู่นี้ขอออกเชียร์ไปทางเจ้าเจนภพ ม.ราชภัฏจอมบึง ไปต่อกันที่คู่ต่อไปนะครับผมก็จะพากันไปดูในคู่ระหว่างยกนาทีกวยบางคอแหลมปะทะกับกฤษดาแดงรถดีปะทะกันในพิกัด 136 ปอนด์สำหรับฝ่ายแดงนะครับผมเจ้ายกนาทีกวยบางคอแหลมวันนี้มาลดไป 0.7 ปอนด์อายุ 18 ปีสูง 171 เซนติเมตรมาจากอุบลราชธานีชกมาแล้วไม่ต่ำกว่า 30 จนถึง 40 ไฟต์ซ้อมอยู่ที่ค่ายจาติกอุบลจังหวัดอุบลราชธานีน้ำหนักปล่อยๆของเขาก็อยู่ที่ประมาณ 64 กิโลกรัมสำหรับเจ้ายกนาทีกวยบางคอแหลมกางเกงสีแดงแกเป็นมวยขวานะครับผมแกเป็นมวยเข่าประเภทเดินเปิดเกมเดินหน้าท้าดวลชวนทะเลาะตลอดวงในขวางหน้าแทงปล้ำตีแข็งแกร่งแข็งแรงด้วยวงในมีศอกสลับลุ้นนับนอกได้ตลอดเวลาเลยอาวุธหนักแรงสม่ำเสมอทุกลูกเลยนะครับผมสำหรับเจ้าหยกนาทีฟอร์มช่วงหลังที่แกขึ้นชกเอาไว้แกก็ยังทำฟอร์มได้เอาไว้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่3ไฟต์หลังชนะมา1ไฟต์แพ้ไปถึง2ไฟต์เลยก็ต้องรีบกลับมาทำไฟต์ทำฟอร์มนะครับผม แล้ววันนี้นะครับผมเขาก็ต้องมาเจอกับเจ้ากฤษดาแดงรถดีสำหรับเจ้ากฤษดาวันนี้มาลดไป 3.5 ปอนด์อายุ 18 ปีสูง 170 เซนติเมตรมาจากหนองบัวลำพูชกมาแล้วไม่ต่ำกว่า 30 จนถึง 40 ไฟต์ซ้อมอยู่ที่ค่ายพอหลักบุญจังหวัดขอนแก่น น้ำหนักปล่อยๆของเขาก็อยู่ที่ประมาณ 65 กิโลกรัม สำหรับเจ้ากฤษดาแดงรถดีกางเกงสีน้ำเงินแกเป็นมวยขวาแกเป็นมวยเข่าเป็นมวยเข่าเหมือนกันเลยนะครับผมตัวนี้ประเภทเดินเปิดเกมต่อยหมัดฟันศอกขวาคอล็อกลัดฟัดตีก็เหนียวแน่นตัวเล็กแต่ใจใหญ่เลยอย่าเดินบทเดินเบียดเสียดสีไปเรื่อยท้ายๆปลายยกมีลูกอึดลูกขึ้นตลอดเลยนะครับผมสำหรับเจ้ากฤษดาแดงรถดีฟอร์มช่วงหลังที่แกขึ้นชกเอาไว้แกก็ยังทำฟอร์มเอาไว้ได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่3ไฟต์หลังชนะมา1ไฟต์แพ้ไปถึง2ไฟต์เลยก็ต้องรีบกลับมาทำไฟต์ทำฟอร์มเช่นกันนะครับผมสำหรับเจ้ากฤษดาสำหรับมุมน้ำเงินนะครับผมวันนี้แกก็จะมาเป็นมวยแทนรู้ตัวเพียงแค่เมื่อวานเท่านั้นแล้วก็น้ำเงินเนี่ยมันเคยแพ้ไอ้แดงมาด้วยไฟต์นี้กลับมาเจอกันใหม่ก็ต้องมาดูกันแล้วครับผมว่ามุมน้ำเงินเนี่ยแกจะแก้เกมมาได้ดีขนาดไหนทัศนะสำหรับคู่นี้นะครับผมมองไปมองมาส่วนตัวของผมนะผมก็ยังออกชอบไปทางมุมแดงมากกว่าอยู่ดีคู่นี้ผมยังออกชอบไปที่ลูกใหญ่และความไวของเจ้าหยกนาทีมากกว่าฟอร์มช่วงหลังที่ชกเอาไว้ก็ดูเหมือนว่าเจ้าหยกนาทีมันจะชกมาสม่ำเสมอมากกว่าด้วยต้นยกผมมองแล้วว่าน่าจะออกตัวนำห่างไปก่อนหากท้ายๆปลายยกไม่หมดไม่ยุบก็มองแล้วว่าน่าจะกินเจ้าหยกนาทียากนะครับผมคู่ที่3ของรายการยังไงก็ขอออกชอบไปทางเจ้าหยกนาทีกวยบางคอแหลมมากกว่าแล้วกันคู่นี้ขอเชียร์ไปทางมุมแดง ไปปิดท้ายกันที่คู่เอกนะครับผมก็จะพากันไปดูในคู่ระหว่างมัจจุราชปอพงสว่างปะทะกับเจ้าเก่งสยามสิทธิ์บอลสกลปะทะกันในพิกัด 125 ปอนด์สำหรับฝ่ายแดงนะครับผมเจ้ามัจจุราชปอพงสว่างวันนี้มาลดไป 2.7 ปอนด์อายุ 29 ปีสูง 165 เซนติเมตรมาจากหนองบัวลำพูชกมาแล้วไม่ต่ำกว่า 50 จนถึง 60 ไฟต์ซ้อมอยู่ที่ค่ายเพชรนาคาจังหวัดอุตรดิตถ์น้ำหนักปล่อยๆของเขาก็อยู่ที่ประมาณ 63 กิโลกรัมสำหรับเจ้ามัจจุราชปอพงสว่างกางเกงสีแดงแกเป็นมวยขวาแกเป็นมวยบูพันดุประเภทเดินเปิดเกมเดินหน้าท้าดวลชวนทะเลาะตลอดมัดศอกแกออกได้น่ากลัวเลยนะครับผมอาวุธหนักแรงทุกลูกแรงดีมีหลายก๊อกเลยอะสำหรับตัวนี้มีลูกอัดฉีดเมื่อไหร่แกเดินบทเดินเบียดเสียดสีไปเรื่อยฟอร์มช่วงหลังนะครับผมที่แกชกเอาไว้แกก็ยังทำฟอร์มเอาไว้ได้ค่อนข้างที่จะดีเลย3ไฟต์หลังชนะมา2ไฟต์แพ้เพียง1ไฟต์เท่านั้นนะครับสำหรับเจ้ามัจจุราชปอพงสว่างแล้ววันนี้นะครับผมเขาก็ต้องมาเจอกับเจ้าเก่งสยามสิทธิ์บอลสกลสำหรับเจ้าเก่งสยามวันนี้มาลดไป1ปอนด์อายุ 19 ปีสูง 170 เซนติเมตรมาจาก101ชกมาแล้วไม่ต่ำกว่า 30 จนถึง 40 ไฟต์ซ้อมอยู่ที่ค่ายสิทธิ์บอลสกลจังหวัดสกลนครน้ำหนักปล่อยๆของเขาก็อยู่ที่ประมาณ 64 กิโลกรัม สำหรับเจ้าเก่งสยามศิษย์บอลสกลกางเกงสีแดง แกเป็นมวยขวา แกเป็นมวยจังหวะฝีมือ ครบเครื่องดักสาดแข้งต่อยหมัดฟันศอกได้ดีเลยนะครับผม วงในไล่แขนแทงเข่าล็อกลัดฟัดตีก็เหนียวแน่น อาวุธหนักแรงสม่ำเสมอเลยอะจังหวะเป็นรองแกเดินติดประชิดตัวตลอดเลยนะครับผม ไม่ถอดไม่หมดไม่ยุบง่ายๆสำหรับเจ้าเก่งสยามหัวจิตหัวใจแกใหญ่เกินร้อยดีจริงๆ ฟอร์มช่วงหลังที่แกชกเอาไว้ก็อยู่ในช่วงขาลงนะครับผม 3 ไฟต์หลังชนะมา 1 ไฟต์แพ้ไปถึง 2 ไฟต์เลย ก็ต้องรีบกลับมาทำไฟต์ทำฟอร์มนะครับผมสำหรับเจ้าเก่งสยาม มวยคู่นี้นะครับผมมวยต้นยกเจอกับมวยปลายยก ต้นต้นยกผมมองแล้วว่าน่าจะเป็นเกมของเจ้ามัจจุราช มัจจุราชเนี่ยสามารถลุ้นนับน็อกได้เลยอะสำหรับต้นต้นยกจังหวะฝีมือก็ดูไม่เป็นรองด้วย ไม่หมดไม่ยุบก็กินแกยากเหมือนกันนะครับผมสำหรับเจ้ามัจจุราช ป.พงษ์สว่าง ส่วนมุมน้ำเงินเนี่ยหากจะเล่นก็ต้องมารอเล่นช่วงท้ายๆปลายยกเพราะว่าน้ำเงินเนี่ยมันจะเป็นรุ่นน้อง จะได้ความสดความแรงท้ายๆปลายยกนี้ไม่หมดไม่ยุบง่ายๆด้วยนะครับผมวันนี้มาใหญ่มาลอยกว่าด้วย ยิ่งมากยก ยิ่งใหญ่ยิ่งทำยิ่งเห็นแน่นอน ทัศนะสำหรับคู่นี้นะครับมองไปมองมาส่วนตัวของผมนะ ผมก็ยังออกชอบไปทางมุมน้ำเงินมากกว่าอยู่ดี คู่นี้ผมยังออกชอบไปที่เจ้าเก่งสยามศิษย์บอลสกลมากกว่า คู่นี้ต้นต้นยกผมมองแล้วว่าหากไม่หล่นไม่ร่วงท้ายๆปลายยกเจ้าเก่งสยามน่าจะดูดีกว่าแน่นอน ร่างกายวันนี้นะครับผมเจ้าเก่งสยามแม่ก็ดูมาแน่นมาฟิตเปรี๊ยะกว่าด้วย ฟอร์มช่วงหลังของเจ้าเก่งสยามช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงขาลงนะครับผมไฟต์นี้ก็ต้องรีบกลับมาทำไฟต์ทำฟอร์มเพื่อเรียกศรัทธา คู่ปิดท้ายรายการยังไงผมก็ขอออกชอบไปทางความใหญ่ของมุมน้ำเงินมากกว่าแล้วกัน คู่นี้ขอเชียร์ไปทางเจ้าเก่งสยามศิษย์บอลสกล ก็จบกันไปแล้วนะครับ ครบถ้วนกระบวนความทัศนะประจำศึกมวยมันส์สนั่นเมือง หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยพี่ๆน้องๆมาณที่นี้ด้วย แล้วก็อย่าลืมนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่มีกลุ่มเชียร์มวย แซมซั่นขอฝากไว้ด้วยนะครับ กลุ่มมวยหู รู้ข้อมูลชี้ตัวเล่นเน้นกำไร สั้นกระชับฉับไวเสมือนได้ไปเชียร์อยู่ที่ขอบเวที ทันทุกเหตุการณ์ชำนาญทุกพื้นที่ก็อย่าลืมแอดกันไปได้เลยนะครับผมที่ SMS 99 อย่าลืม at sign ด้านหน้า หรือคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างแซมซั่นก็ปักหมุดเอาไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ